สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอาร์ตที่ร้าน VVP 4x4 อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้เราจะพามาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวเลยที่จำเป็นสำหรับรถยนต์สายออฟโรดเลยที่ว่าจะต้องมีแบบติดตั้งในรถรุ่นนั้นๆเลย นั่นก็คือจะเป็นชุดกันแคร้งครับติดตั้งใต้ท้องรถยนต์ ก็ในวันนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างจริงจากรถลูกค้าเลยที่เข้ามาติดตั้งที่ร้าน จะเป็นรถรุ่น Ford Ranger เครื่องยนต์ Bi-Turbo นะครับ 2.0 ตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็วันนี้จะเห็นถึงขั้นตอนการติดตั้งทุกขั้นตอนเลยว่าเป็นยังไง และชุดกันแคร้งตัวนี้จะมีทั้งหมดกี่แผ่นยาวไปถึงไหนครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ
ของเดิมมันก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีครับผมแต่ตัวเหล็กมันบางก็เลยผมเลยอยากเลือกเพื่อเพิ่ม
ครับ
อัพสมรรถนะของตัวรถขึ้นไปครับผมทำให้เราได้กล้าลุยกล้าใช้มันมากขึ้นครับผม
ชุดแผ่นกันกระแทกใต้ท้องของยี่ห้อ ARB ออสเตรเลีย วัสดุตัวนี้จะเป็นเหล็กความหนาอยู่ที่ 3 มิลลิเมตรพ่นสี powder coat มาเป็นอย่างดี และด้านในชุดจะมีอุปกรณ์ชุดน็อตพร้อมแผ่นเพจยึดมาให้ครบชุดเลย สำหรับรถยนต์ standard หรือรถยนต์ที่ยกไม่เกิน 2 นิ้ว ที่คัสซียังคงเดิมสามารถติดตั้งได้เลย ในชุดนี้จะเป็นของ Ford Ranger เครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo มีทั้งหมด 3 ชิ้น แผ่นแรกป้องกันแผงหม้อน้ำหน้าเครื่องยนต์ ต่อมาแผ่นที่ 2 ป้องกันตัวเครื่องยนต์ และแผ่นสุดท้ายแผ่นที่ 3 ป้องกันชุดเกียร์
อะไร โอ้ โชว์เครื่องมือหน่อยดิ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ ครับนี่คุณลูกค้าชื่อ
ผมโมกศักดิ์เตชนันท์ครับผมชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับผม
อ๋อผมขอเรียกสั้นๆว่าคุณแบงค์แล้วกันเนาะ
ครับผมได้เลยครับ
ครับผมโอเคอันนี้วันนี้ก็เข้ามาติดตั้งชุดกันแคร้งใต้ท้อง
ใช่ครับ
ครับผมโอเคอันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราดูงานตัวจริงกัน
ได้เลยครับผม
ชุดนี้ก็จะมีทั้งหมด3แผ่น
ครับผม
ครับจะเป็นตามนี้เลยก็คือการติดตั้งก็จะต่อกันไปเลยทั้งหมด3แผ่น
อ๋อครับ
ตัวนี้แข็งแรงมากครับ
สวยงามเลยครับผม
อันนี้ก็คือตรงรุ่นกับรถลูกค้าเลยครับก็คือการติดตั้งจะไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นจะเป็นการขันน็อตอย่างเดียว
ครับผม
ครับผมอย่างในท้องตลาดอย่างเงี้ยครับมีกันแคร้งตั้งหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ครับทำไมถึงเป็น ARB ครับ
อ๋อที่ผมเลือก ARB เหรอครับเพราะว่าหนึ่ง เหมือนกับว่าดีไซน์มันสวยงามแข็งแรงดูแบบว่าเข้ากับเหมือนของฟอร์ดพอดีครับผม อ๋อแล้วก็มันเป็นผลิตภัณฑ์จากของออสเตรเลีย
อ๋อครับ
ก็เลยมันน่าจะเข้ากัน
อ๋อ
<laughs> ที่ผมดูไว้แล้วก็ดีไซน์ตรงนี้มันสวยดีครับผม
ครับผม
ดีไซน์ออฟโรด ชอบเลยครับดูแข็งแรงบึกบึน
ครับ
ครับผม
แล้วลักษณะการติดตั้งอย่างเงี้ยก็คือเรื่องความสูงมันก็จะไม่ต่ำกว่าเดิมมากจนเกินไปเพื่อที่ว่าเราจะไปใช้งานลุยใช้งานอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ต่างจากของกันแท้งเดิมเลย
อืม อ๋อ
ครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ครับผมยังไงขอบคุณคุณแบงค์มากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
ร้อยได้ ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวผมเอารถออกไปส่งให้ครับแท้งเดิมวันนี้ผมห่อไว้นะครับเดี๋ยวผมไว้หลังรถ